นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 2 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรง วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน เสียบโชควันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีชื่อคือ <coughs> ขออภัยฮะสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจราอ่างและฮอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตัวประดับทอฐานนวโดทอบุตเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลข2เลข0และเลข5 Mindset วันนี้ เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่า สุขไม่มีสิ่งใดสุข เท่าสร้างความดี ทุกข์ไม่มีสิ่งใดทุกข์เท่าโลภมาก ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ